สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Draconem Secret เรื่อง Seeking the flying sword path กระบี่เทพพิชิตฟ้า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมมือกันอีกครั้ง ในการต่อสู้ที่ภูเขาเขี้ยวพฤกษา ชินยุนและอี้เชียวทำงานร่วมกันประสบความสำเร็จในการเอาผลวิญญาณน้ำแข็งพันปีมาให้ท่านเจ้าเมืองได้และขับไล่ปีศาจพยัคฆ์ขาวหนีไปได้ ด้วยผลวิญญาณน้ำแข็งพันปีทำให้ท่านเจ้าเมืองมีอายุเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ ปี และท่านเจ้าเมืองมีความยินดียิ่งนัก ลานบ้านตุ ลานบ้านจวนท่านเจ้าเมือง แม่นางอี้มีคนจากลัทธิเต๋ารอท่านอยู่ข้างนอก เขาบอกว่ามาจากนิกายไทอี้ขอรับ นิกายไทอี้เขามีผมสีขาวหรือไม่ ไม่ขอรับ เขาดูเหมือนคนวัยกลางคน อายุประมาณวัยกลางคน โปรดให้เขาเข้ามาข้างในจวนได้ ขอคารวะศิษย์พี่หญิงอี้ ข้าจู้ยู จากนิกายไทอี้ขอรับ ทำไมท่านอาจารย์ไม่มาด้วยเจ้าคะ ท่านอาจารย์ได้รับคำสั่งจากนิกายเชินเชียว และท่านต้องกลับไปที่นิกายไทอี้ทันที แต่ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าท่านจะได้พบกับปีศาจต้นไม้ของอาณาจักรหุบผาสวรรค์ระหว่างทาง ท่านสามารถเอาชนะมันได้ แต่ท่านก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส อาการบาดเจ็บของท่านอาจารย์ อาจารย์จะใช้เวลาหนึ่งปีหรือสองปีจึงจะหายดี ดังนั้นหลังจากที่ได้รับจดหมายจากแม่นางอี้ ท่านก็รีบส่งข้ามาเพื่อขอโทษแม่นางอี้ทันทีขอรับ ข้าเข้าใจแล้ว ทำไมสิ่งต่างๆถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ท่านอาจารย์ไม่สามารถช่วยข้าได้ในตอนนี้ แล้วข้าจะสามารถทำงานให้สำเร็จได้อย่างไร ข้าควรจะทำยังไงดี คุณชายรองขอรับ คุณชายรอง มีผู้หญิงมารออยู่ที่หน้าประตู นางต้องการพบท่านขอรับ นางงดงามจริงๆขอรับ เป็นผู้หญิง น่าจะเป็นแม่นางอี้ ใช่แม่นางอี้หรือไม่ ศิษย์พี่ชิน ข้าหวังว่าท่านสบายดี ทำไมเจ้าไม่บอกข้าล่วงหน้าว่าเจ้าจะมาหาข้า ข้าจะได้เตรียมต้อนรับ ท่านจะเตรียมการต้อนรับแบบไหนเจ้าคะ ดี ถ้าไม่มีอะไรอื่นๆ ข้าจะได้ตื่นเต้นบ้าง ฮ่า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  ยืนเอ๋อ มีแขกมาหาเราใช่ไหม จะเป็นใครน่ะ ข้าขอคารวะท่านป้า ข้าชื่อว่าอีเชียว และข้าได้ทำงานร่วมกับศิษย์พี่ฉินที่ภูเขาเขี้ยวพฤกษาเจ้าค่ะ ท่านแม่ข้ามีเรื่องที่จะสนทนากับแม่นางอี้ ถ้างั้นพวกเราจะออกไปข้างนอกกันขอรับ แม่นางอี้ เชิญทางนี้ ฮูหยิน เรียกฮู มีผู้หญิงมาเยี่ยมยุนเอ๋อ นางชื่อว่าอีเชียว ฮูหยิน เจ้าไม่ควรไปวุ่นวายกับเรื่องของยุนเอ๋อหรอกนะ เขาเป็นลูกชายของข้า ดังนั้นทำไมข้าไม่สามารถช่วยได้ ข้าเป็นห่วงเกี่ยวกับตัวเขา เพราะเขาเพิ่งจะอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี ใช่ใช่ใช่ เจ้าพูดถูกฮูหยิน ลานบ้านชินยุน ศิษย์พี่ชิน ข้ามาที่นี่วันนี้ ข้าใจร้อนมาก เพราะมีบางอย่างที่อยากจะให้ท่านช่วยเจ้าค่ะ ยิ่งกว่านั้นเรื่องนี้ กลัวจะค่อนข้างที่จะอันตรายมากเจ้าค่ะ พูดมาเถอะ และถามข้าได้ แม่นางอี้ ข้าไม่ใช่คนที่ชอบเอาชีวิตรอดจากอันตราย ข้า ข้าต้องการให้ท่านร่วมมือกับข้า และข้าเทพวารีด้วยกัน แม่นางอี้ ทำไมเจ้าจู่ๆก็ปรารถนาที่จะฆ่าเทพวารี ข้าไม่อยากจะเชื่อ เจ้าไม่เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ระหว่างที่พวกเราอยู่ที่ภูเขาเขี้ยวพฤกษา ความจริงแล้วการฆ่าเทพวารีเป็นเหตุผลหลักที่ข้ามาเมืองกวางหลินในครั้งนี้ การรับผลวิญญาณน้ำแข็งพันปี เป็นเพียงการตอบแทนท่านลุงเหวินที่ผ่านมาแล้วเท่านั้น เมื่อข้ารับภารกิจนี้จากนิกายของข้า ข้าคิดว่าท่านลุง ท่านอาจารย์ของข้าจะเข้ามาช่วยอย่างไรก็ตาม ท่านอาจารย์ไม่สามารถทำได้อีกต่อไป ท่านได้รับบาดเจ็บสาหัสในเรื่องที่ไม่สมควรที่เกี่ยวข้อง ภารกิจจากนิกายของแม่นางอี้ เจ้าแน่ใจหรือว่าเจ้าจะสามารถฆ่าปีศาจที่ทรงพลังเช่นนี้ได้ ข้าจะมีความมั่นใจได้อย่างไร ถ้าท่านลุงของข้าอยู่ที่นี่ ข้าคงมีโอกาสได้เปรียบ การจัดการกับเทพวารีจำเป็นต้องมีผู้ฝึกตนที่อย่างน้อยก็ไปถึงอาณาจักรหุบผาสวรรค์ อาจารย์ได้ฝึกฝนมานานกว่าร้อยปี และท่านแข็งแกร่งมากอย่างเพียงพอแน่นอน น่าเสียดายที่ตอนนี้ท่านได้รับบาดเจ็บ ภายในเขตเมืองกวางหลิน ท่านพี่ฉินเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยข้าได้เจ้าค่ะ มันจะมีเพียงแค่เราสองคนเท่านั้น ใช่เจ้าค่ะ ข้าไม่ขอเกี่ยวข้องกับเรื่องของเจ้า อะไรนะ พี่ฉิน ข้าจำเป็นต้องให้ท่านช่วยข้าจริงๆ ด้วยความแข็งแกร่งของท่าน และยันลดระยะทางและเวลาที่นิกายของข้ามอบให้ ท่านสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าเทพวารีอย่างแน่นอน ข้ามั่นใจว่าท่านสามารถทำได้ ถ้าเจ้ามียันที่ลดระยะทางและเวลานี่ ทำไมเจ้าไม่เอายันออกมาใช้เพื่อออกจากภูเขาเขี้ยวพฤกษา ผ้ายันเป็นสมบัติที่ข้าเก็บไว้สำหรับภารกิจที่นิกายของข้าได้มอบให้ ข้าไม่ต้องการใช้มันก่อน เว้นเสียแต่มีความจำเป็นจริงๆ หลังจากนั้นข้าเป็นแค่ศิษย์น้อง เป็นคนที่ยังไม่ได้เข้าสู่อาณาจักรหุบผาสวรรค์ด้วยซ้ำ เจ้าไม่เก่งในการต่อสู้ระยะประชิด ถ้าพวกเราต่อสู้กับเทพวารีจริงๆ จะไม่เกิดอันตรายกับเจ้ามากกว่าข้าหรอกหรือ การสังหารปีศาจที่ทรงพลังเป็นเรื่องที่อันตราย และมีอะไรอีก ปีศาจตนนี้สามารถเอาชีวิตรอดมาได้หลายร้อยปี อย่างไรก็ตาม ผู้ฝึกตนไม่ควรกลัวความตาย และไม่ควรลุ่มหลงในชีวิต แม่นางอี้ เจ้าควรจะกลับบ้านเจ้าไปได้แล้ว ชินยุน เจ้ากลัวเทพวารีใช่ไหม เทพวารีสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้คนในเมืองกวางหลินอย่างมาก เขาได้ทำลายชีวิตนับไม่ถ้วน เจ้าต้องการที่จะยืนอยู่เฉยๆในขณะที่เขาจะคนก่อให้เกิดอันตรายทั้งหมดนี้หรือไม่ ข้าขอโทษ ข้าไม่สามารถช่วยเจ้าได้ แม่นางอี้ เชิญกลับไปเสียเถิด ทุกปีที่เรื่องนี้ล่าช้า ผู้คนจำนวนมากจะต้องตายด้วยน้ำมือของปีศาจเทพวารีตนนั้น และจากข้อมูลที่ข้าได้รับจากนิกายของข้า เทพวารีจะเชื่อมต่อขอบเขตแกนกลางที่แท้จริงทุกๆวัน ถ้าเราปล่อยให้ปีศาจทำอย่างนั้นจริงๆ มันจะสายเกินไปที่จะทำอะไร ชินยุน ท่านจะดูสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆหรือไม่ เทพวารีอาจเข้าสู่อาณาจักรแก่นแท้แห่งหุบผาสวรรค์เร็วนี้ใช่ไหม ใช่ มันขึ้นอยู่กับว่าเจ้าจะเชื่อข้าหรือไม่ เทพวารีสืบเชื้อสายมาจากสายเลือดของวานรวารีโบราณ และพลังปีศาจของเขาแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อเลย ถ้าเทพวารีสามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตแกนหลักที่แท้จริง ด้วยความฉลาดแกมโกงของเขา เราจะไม่มีวันที่จะสามารถฆ่าเทพวารีได้ ถ้าตัดสินจากกำลังปัจจุบันของท่าน ถ้าเราร่วมมือกันตอนนี้ เราจะสามารถทำลายเทพวารีได้อย่างแน่นอน และดังนั้น ชินยุน ได้โปรดไปกับข้าเถอะ สามวัน ข้าขอเวลาคิดสามวัน และสามวันนับจากนี้ ข้าจะให้คำตอบกับเจ้า เจ้าค่ะ ข้าจะรอคำตอบจากท่าน